สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Joy of Life Mobile หาญท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรนะครับสำหรับตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว เอ็ม เอ็ม โอ นะครับ ซึ่งจะเป็นสไตล์จีนกำลังภายในนะใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดก็จะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นหน้าเลือกตัวละครนะครับ แล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยผมลองเล่นมาจนถึงเลเวลสิบแปดนะครับ ก็นิดหน่อยเท่านั้นเองนะที่ลองเล่นมานะครับ จริงๆตัวเกมถ้าเกิดเป็นของ store ต่างประเทศเนี่ยมันจะมีในส่วนของเอ่อที่เป็นเวอร์ชัน พี ซี ด้วย ต้องบอกเลยว่าเวอร์ชัน พี ซี เนี่ยภาพสวยมากๆนะครับ แต่ในส่วนของมือถือก็ใช่ย่อยเหมือนกันนะ สวยเอาเรื่องทีเดียวนะครับ ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ของแต่ละคนด้วยนะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวกดเข้ามาดูที่ตรงในส่วนของการสร้างตัวละครหน่อยนิดนึงนะครับ แล้วก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าตัวเกมเนี่ยจะเป็นภาษาไทยด้วยนะครับผม อ่า นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นการเลือกนะครับว่าเราจะเลือกตัวละครแบบไหนยังไงนะครับ นี่นะ เลือกได้แบบเป็นเอ่อชายหรือว่าหญิงก็ได้นะครับ อ่า นี่เป็นชายเมื่อกี้เป็นหญิงนะ ตามนี้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมชอบความสวยงามที่เป็นผู้หญิงอยู่แล้วนะฮะ นี่ อ่ะ โอเค อุ้ยน่ารักอ่ะนะครับ ก็ลองเลือกดูว่าจะอะไรแบบไหนนะครับ แล้วก็กดเข้ามาตรงนี้ต่อนะ มันจะมีให้เราปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับ นี่ไง ปรับแต่งหน้าตาเพิ่มเติมได้นะครับ จะเอาแบบไหน ค่อนข้างที่จะแบบว่าใส่รายละเอียดได้เยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ เนี่ย ทรงผมก็เปลี่ยนให้เพิ่มเติมนะ นะครับ แต่แน่นอนว่าจีนเนี่ยมันก็ต้องออกแบบทรงผมให้มันเป็นแบบจีนๆหน่อยใช่ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยครับ อ่า ทรงผมออกจีนๆหน่อยนะ มันถึงจะแบบเอ่อดูดีขึ้นมาหน่อยใช่ป่ะนะครับ แล้วก็เนี่ยสามารถที่จะซูมเข้าซูมออกตรงนี้ได้นิดนึงนะครับผมประมาณนี้ อ่า ก็เสื้อผ้านะครับก็ดูได้นะนะครับ ตรงเสื้อผ้าตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดเสื้อผ้าตัวไหนที่เราเลือกไปแล้วนะครับ มันจะไปโผล่อยู่ในตัวเกมเลย ก็คือเป็นเอ่อ costume ที่ตัวเกมเขาแจกมาให้เรานะครับ เบื้องต้นนะครับเนี่ย แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะใส่ชุดไหนนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นพวกเครื่องประดับ เครื่องประดับเหล่านี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าเกิดเราตกแต่งใส่ตัวละครไปแล้ว มันก็จะใส่เข้าไปด้านในตัวเกมเลยนะครับผมเนี่ยเครื่องประดับพวกนี้นะ ถือว่าก็ใจป้ำอยู่นะในส่วนของการแจกพวกนี้นะครับ เออเนี่ยโอ้มีปีกนะฮะ อ่าใบหน้า จมูกอะไรต่างๆ ส่วนอื่นก็ลองมาปรับแต่งกันเองนะครับ ผมจะเอาบรรยากาศให้ดูแบบคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมจะกลับไปที่ตัวละครตัวเดิมนะ อ่าโอเคครับ กดออกมา นี่นะครับ อ่าตัวละครตัวเดิมตัวนี้นะ อันนี้ก็ผมปรับแต่งประมาณนี้นะครับ ก็จะได้แค่นี้แหละนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันด้านในเกมอีกทีหนึ่งละกัน เข้ามาด้านในตัวเกมแล้วนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้คือบรรยากาศด้านในเกมนะครับ เห็นไหมเวอร์ชันมือถือก็ค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับ ถ้าเกิด พี ซี ยิ่งสวยกว่านี้นะครับผม อ่ะ ทีนี้เนี่ยในส่วนของตัวมุมกล้องก็อย่างที่ผมหมุนให้ดูนะครับ หมุนซ้ายขวานะครับ ขึ้นลงแบบนี้อิสระเลยทีเดียวนะ แล้วก็เนี่ยครับ ซูมเข้าซูมออกได้ค่อนข้างไกลทีเดียวนะครับ ก็ลองมาซูมเข้าซูมออกของเราเองนะ จะเอาประมาณไหน นะครับทีนี้ตัวเกมเนี่ยก็จะมีตรงนี้ครับมี quest อยู่เห็นไหมครับเขาจะมี quest ให้เรากดรับนะครับกดรับปุ๊บนะก็จะวิ่งไปรับ quest อัตโนมัติทันทีนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีระบบ auto ในส่วนของการต่อสู้ต่างๆอยู่แล้วนะครับนี่วิ่งไปเห็นไหมอันนี้เนี่ยจะเป็น quest แบบว่าเอ่อเลือกม้าละนะครับเดี๋ยวเราจะได้ม้ามาขี่แล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวทำ quest ให้ดูเลยแล้วกันนะครับมาวิ่งมานะครับ quest ม้าใช่ปะ
此处这么多马，
นี่เลยม้าอยู่ตรงนี้นะครับ
正好。
ก็จะมีเนื้อเรื่องให้เราดูด้วยนะครับผมมาโอเคฝึกม้าใช่ปะ นี่นะครับอ่าเดี๋ยวเราฝึกมานะครับก่อนอื่นก็ต้องจับก่อนใช่ปะ นี่นะจับก่อนเลยครับม้าปั๊บ โอเคเรียบร้อยได้ม้ามาแล้วยังไม่หมดเท่านี้นะเราต้องทำการแบบว่าฝึกก่อนนะครับนี่ให้มันแบบว่าเอ่ออยู่ในขีดเหลืองๆเนี่ยนะครับอย่าไปออกตรงแดงนะอย่ากดนะครับให้มันอยู่ขีดเหลืองๆพยายามเลี้ยงไว้ตรงนี้นะครับ นี่เลี้ยงไว้เลยเรื่อยๆจนกว่ามันจะแบบถึงเวลานะครับผมแล้วเราก็จะแบบสามารถฝึกมันได้นะจริงๆมันน่าจะกดข้ามได้แหละเมื่อกี้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้กดข้ามนี่แม่ได้ม้ามาแล้วก็กดขี่ไปเลยปั๊บนี่โอเค อ่าไหนดูดิเดี๋ยวผมกดขี่ม้าให้ดูเลยนะครับนี่ตัวเกมก็สอนอยู่ว้าวเท่เลยทีเดียวครับอ่าแน่นอนว่าคู่หูเนี่ยก็จะวิ่งตามเราไปนะครับโอเคนี่อุ้ยเท่เท่เท่นะครับมีม้าขี่แล้วก็สบายขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ก็กด
时间紧急，快请示。
quest เนี่ยวิ่งแบบเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะมากครับเห็นไหมวิ่งไปรับ quest โคตรไวนะครับก็ตัวเกมแผนที่ค่อนข้างกว้างใหญ่นะเอาจริงนะครับเนี่ยกดขยายมาดูได้นะครับเนี่ยเห็นไหมแผนที่กว้างใหญ่โคตรๆเลยทุกคนนะครับโอ้กว้างมากนะครับเออเนี่ยวิ่งไปไกลทีเดียวนะฮะรู้สึกว่าจะมี monster ในแผนที่ด้วยนะครับแต่ว่าจากที่ผมลองดูเนี่ยตัว monster นะครับเราโจมตีไม่ได้เว้ยเนี่ยเห็นไหมโจมตีไม่ได้นะครับมันจะเป็นแบบนี้เลยนะก็ในส่วนของการเล่นหลักๆเนี่ยเขาจะมีแบบว่าภารกิจให้เราทำอยู่แล้วก็กดตาม quest ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำตามภารกิจไปนะครับแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คือมีตรงกิจกรรมตรงนี้นะให้เรามาทำการแบบว่าเข้าไปต่อสู้ผ่านด่านได้นะครับอย่างเช่นวิถีจอมยุทธอ่ะเดี๋ยวกดเข้ามาดูนะครับมันก็จะให้เราเอ่อต่อสู้กับจอมยุทธตัวอื่นนะโอเคจะมีพละกำลังตรงนี้ครับบอกอยู่นะครับค่าพลังแนะนำว่าเราควรจะเอ่อเอาพลังประมาณไหนเราถึงจะเข้าไปต่อสู้ได้เนี่ยเข้ามาแล้วนะครับก็ลองต่อสู้ดูนะครับกด auto ได้เลยตัว auto เนี่ยมันจะเปิดตอนประมาณเลเวลสิบสามนะครับเออแล้วก็จะสามารถได้ auto มาเห็นไหมนี่นะการต่อสู้นะครับกราฟิกค่อนข้างสวยงามอลังการทีเดียวนะครับนี่ เอาเรื่องอยู่ทุกคน นี่ เราก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับเรากด auto จบมันก็โจมตีให้แล้ว อ่ะโอเคผ่านด่านไปนี่ครับประมาณนี้กดด่านถัดไปได้นะแล้วมันก็จะเข้าไปต่อสู้ด่านต่อไปต่อเพียงแต่ว่าของผมเนี่ยยังไม่เข้าเงื่อนไขนะครับก็ต้องแบบว่าทำยังไงก็ได้ให้มันเข้าเงื่อนไขแล้วถึงจะสามารถมาทำการต่อสู้ต่อได้นะครับแล้วก็มีอันนึงเนี่ยลานฝึกวรยุทธ์นะครับกดเข้ามาอันนี้ก็จะเป็นการผ่านด่านไปเรื่อยเหมือนกันเนี่ยกดท้าดวลได้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูอีกสักด่านหนึ่งแล้วกันนะครับเนี่ยกดไปเลย auto ครับนับถอยหลังพร้อมลุย นี่ มาจัดไปเลยเพื่อนนี่วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว auto หน่อยสิเพื่อนเออนี่ครับ อ่าคู่หูเรามันจะช่วยต่อสู้ด้วยอยู่แล้วนะครับ ปั๊บโอเคผ่านแล้วว่ะโอ้ชิลจัดนะฮะอ่ะก็เอาให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับบรรยากาศการต่อสู้เนาะต่อมาตัวละครเนี่ยสามารถที่จะเหาะได้ด้วยนะครับเนี่ยกดเหาะขึ้นมาแบบนี้ปั๊บ ปั๊บนี่ครับ อ่าเหาะไปเห็นไหมครับแต่ว่าการเหาะเนี่ยเราจะต้องใช้ค่าในส่วนของ เอช พี ตรงนี้เนี่ยด้านล่างเห็นไหมมันจะมีแบบว่าเอ่อหมดอยู่นะครับเออนะเพราะฉะนั้นก็ลองเหาะดูได้นะครับก็ถือว่าสวยงามดีเวลาเหาะขึ้นไปด้านบนนะครับผมอันนี้มันคืออะไรวะเนี่ยที่มันขึ้นมาเนี่ย เอ่อ อุ๊ยอ๋อเข้าวาร์ปว่ะเข้าวาร์ปไปยังจุดอื่นๆได้นะครับเออนี่ไงเข้ามาในตัวเมืองแล้วนะครับผมประมาณนี้โอเคอ่ะทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูเอ่อเมนูอื่นๆกันนะครับตัวเมนูตัวเกมเนี่ยก็เนี่ยกดขยายเข้ามาตรงนี้ได้นะนะครับผมแล้วมันก็จะขึ้นมานะครับคิดว่าเมนูน่าจะยังมีอะไรเพิ่มเติมมาอีกแต่อันนี้เนี่ยของผมเพิ่งจะเลเวลสิบแปดไงนะครับก็เดี๋ยวมาดูไอ้ที่มันสำคัญสำคัญแล้วกันนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะระบบ costume นะครับตัวเกมแน่นอนว่าเกมแนวนี้เนี่ยมี costume สวยๆนะครับให้เราได้ลองใส่เยอะแยะมากมายครับผมอ่าแต่ว่าการที่คุณจะได้ในส่วนของ costume มาเนี่ยคุณก็ต้องเอ่อทำการเติมเงินหรือว่าไปเปิดอะไรต่างๆด้วยนะนะครับผมนะพวกกาชาอะไรก็ว่าไปนะครับเนี่ยเห็นไหมมีหมดเลยครับ costume เครื่องประดับนะครับผมนี่ตรงนี้ อ่ะแล้วก็มีอาวุธนะครับนี่นะอาวุธเห็นไหมโอ้เอ้ยเอ้ยอันนี้แบบโอ้โหอย่างเท่นะทุกคนแล้วแล้วก็มีชุดเซตด้วยนะครับชุดเซตแบบนี้เห็นไหมอ่าแล้วก็แน่นอนครับมีพาหนะด้วย นี่พาหนะก็อ่ามีม้าแบบนี้ครับโอ้โหมีรถอะไรต่างๆด้วยนะมันเริ่มจะไม่ใช่จีนกำลังภายในแล้วอะนะครับ <laughs> เออนะเพราะว่ามันมีในส่วนของโอ้มีมอไซค์ด้วยทุกคนเออนะครับนี่ อ่ามีอูฐนะครับประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็มี Special Effect นะครับนี่นะเวลาเดินนะครับผมเห็นไหมมันจะขึ้นมาให้กับเรานะก็ลองมาดูได้นะครับสำหรับสายเติมเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับคุณจะได้ค่าสง่างามเข้ามาด้วยนะเออนะครับผมโอเคส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของยุทธภัณฑ์นะครับอ่ะกดเข้ามาดูที่ยุทธภัณฑ์นะครับตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถที่จะเอ่อทำการอัปเกรดได้นะครับกดบวกแบบนี้เห็นไหม นี่ครับอัปเกรดได้เลยเป็นการเสริมพลังนะครับผมแล้วก็ส่วนต่อมาก็จะมีแบบโปรไฟล์นะครับอันนี้เป็นโปรไฟล์ของเราปกติทั่วไปนะเราสามารถที่จะมาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้เปลี่ยนกรอบโปรไฟล์ได้นะครับตรงนี้แล้วก็ท่าทางก็เปลี่ยนได้นะแบบนี้นะครับกดใช้นี่เห็นไหมมันจะใช้ท่าทางด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้ครับความสำเร็จเนาะนะความสำเร็จก็คืออันไหนที่มันเป็นจุดแดงๆเนี่ยเราลองกดเข้ามาดูเราสามารถกดรับของรางวัลได้นะครับประมาณนี้อ ส่วนต่อมาก็จะเป็นระบบคู่หูนะครับ ระบบนี้ก็เป็นระบบที่ค่อนข้างที่จะผลาญเงินเหมือนกันนะ เพราะว่าอ่ามันจะให้เราไปหาคู่หูที่แบบดีๆไง เนี่ยอย่างเช่นสูงสุดนี่ก็จะเป็นคู่หูแบบแดงๆแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวกดเข้ามาที่ตรงตามหาคู่หูตรงนี้นะ นี่ครับเขาให้เราสุ่มหาคู่หูได้นะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวอ่าผมมีฟรีอยู่ใช่ป่ะ ลองกดสุ่มดูนะครับ เดี๋ยวค้นหาไป นี่ แบบนี้ครับ ก็ค้นหาคู่หูนะครับขึ้นอยู่กับความโชคดีของแต่ละคนนะว่าคุณจะได้คู่หูแบบไหนมานะครับผม โอเค กดเปิดไปปั๊บ นี่ ได้คู่หูยังไงฮะ ตัวดีๆหรือเปล่า ปั๊บโอ้สีอย่างนี้มาก็ธรรมดาแล้วล่ะนะครับ เปิดมาเลยเพื่อน ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับนี่
小时候，你和哥给我讲的故事，
โอเคครับอุ้ยได้ผู้หญิงมาว่ะอ่าได้ตัวหายากมานะครับ
我都记得。
ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะในส่วนของตัวคู่หูนะครับอ่าพอเราได้คู่หูมาแล้วนะเราก็สามารถที่จะทำการแบบว่าจัดทัพด่วนได้นะครับ เอามาลงใส่เพียงแต่ว่าอ่าสองตัวนี้คิดว่าน่าจะโอเคสุดแล้วนะครับ แล้วก็อ่าลองกดเข้ามาดูนะ มันขึ้นเป็นจุดแดงๆใช่ไหมอ่าอันนี้เราอัพดาวได้ครับ นี่อัพดาวแบบนี้ แล้วก็อัพเลเวลมันได้ด้วยเห็นไหมอัพห้าครั้งนะครับนี่เลเวลก็จะอัพขึ้นมาคู่หูก็จะเก่งขึ้น พลังแล้วก็จะมีเพิ่มมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ คือเกมแนวๆนี้นะมันก็ไม่ได้มีอะไรแบบแปลกแหวกแนวไปสักเท่าไหร่หรอกนะครับ แนวกำลังภายในหลายเกมแล้วที่มาเปิดในส่วนของไทยเรานะครับ ประมาณนี้เนาะอ่ะส่วนอื่นๆก็ลองดูเอาเองนะครับ สายเติมก็เนี่ยฮะมีแพ็กเกจจำกัดเวลารางวัลการเติมเงินครั้งแรกโอ้โหเยอะนะเนี่ยเห็นไหมแพ็กเกจขึ้นมาลืมล่ำนะครับนี่เติมเงินครั้งแรกสามสิบห้าบาทคุณจะได้ตามนี้นะ เป็นคู่หูระดับดีด้วยนะเนี่ยโอ้ระดับแบบสูงสุดเลยนะครับเนี่ยแล้วก็แจกแบบสามวันติดๆนะครับ เติมแค่สามสิบห้าบาทนะเนี่ยเดี๋ยววันที่สามคุณจะได้อูฐมาขี่ด้วยเออสำหรับสายเติมนะครับ ลองดูลองดูนะฮะก็เอาเป็นว่าบรรยากาศคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะ ผมเอามาฝากนะครับผมยังไงก็ถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดใต้คลิปเลยนะครับ เป็นเกมกำลังภายในใครที่แบบชอบแนวสายกำลังภายในเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับอืมเป็นเกมที่เล่นแบบเรื่อยๆนะครับ เล่นแบบว่าตาม quest ตามอะไรไป แล้วก็มีเนื้อเรื่องให้เราดูค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอเค เท่านี้แล้วกันนะ ไปก่อนครับ สวัสดีทุกคนครับผม